สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการใช้งานโปรแกรม R ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคการใช้ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ normal distribution ซึ่งประกอบด้วย สี่ ฟังก์ชันนะครับ คือทุกตัวจะลงท้ายด้วย norm นะครับ เริ่มต้นจาก dnorm p q แล้วก็ r นะครับ มาลองดูทีละตัวดีกว่านะครับ คือตัว dnorm ตัวแรกนะครับพูดง่ายๆก็คือความสูงของตัว probability density function นะครับ ผมว่ามาดูรูปเข้าใจง่ายกว่า บรรทัดที่ เก้า นะครับ ผมสร้างค่าบนแกน x ให้มีค่าตั้งแต่ลบสี่ถึงสี่ แล้วก็ในช่วงลบสี่ถึงสี่ ให้ step ไปเรื่อยๆ ให้มีความยาวครบ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ รันบรรทัดที่ สี่ ดู เห็นไหมครับ x มี ร้อย ตัวนะครับ จากลบสี่ไปลบสามจุดเก้าสอง ลบสามจุดแปดสี่ จากนั้นผมก็เรียกใช้ฟังก์ชันตัว dnorm นะครับ density แล้วก็ผ่านค่า x เข้าไปในบรรทัดที่ สิบ แล้วก็รันนี้ผมจะได้ค่า y y ตัวนี้นะครับก็คือตัว density นะครับแล้วบรรทัดที่ สิบเอ็ด ผมก็สั่ง plot นะฮะ เห็นไหมครับ ผมจะได้กราฟที่เป็น normal distribution curve นะครับ ก็คือจุดกลมๆแต่ละอันเนี่ยก็คือค่าที่ได้จากตัว dnorm นั่นเอง หากผมต้องการจะเปลี่ยนการ plot ให้เป็นกราฟเส้นนะครับ ผมก็บอกว่า plot แล้วก็บอกว่า type เท่ากับ l l ก็คือ line นั่นเอง ผมรันบรรทัดที่ สิบสอง เห็นไหมครับ ผมจะได้ตัว normal curve ออกมา และใน normal curve นะครับ ผมสามารถใช้ตัวฟังก์ชัน ab line นะครับ ตัว v คือใส่ค่า vertical นะครับ ก็คืออย่างเช่น vertical ก็คือจุดตัดแกน x ให้อยู่ที่ ศูนย์ แล้วให้เป็นสีแดง ผมก็รันแบบนี้ได้นะครับ ผมจะได้เส้นตรงนี้แบ่งตัว curve ออกมา หรือว่าผมจะสร้างตัวเส้นนะครับ ให้แบ่งทุกๆ หนึ่ง standard deviation นะครับ จากลบสามถึงสามนะฮะ ผมก็รันแบบนี้ได้นะครับ บรรทัดที่ สิบแปด เห็นไหมครับ ผมจะได้กราฟ normal distribution ที่มีเส้นแบ่งทุกๆ ส่วนที่เป็นตัว standard deviation ใช่ไหมครับ คือกราฟที่เป็น standard normal distribution เราทราบว่า mean เท่ากับ ศูนย์ standard deviation เท่ากับ หนึ่ง นะฮะคราวนี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างกราฟนะครับ ที่มีความแตกต่างกันของตัว mean หรือว่า standard deviation ได้นะครับ มาดูนะครับ dnorm ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสร้าง x ขึ้นมาใหม่ให้มีค่าตั้งแต่ลบสี่ถึงแปดนะฮะ ในบรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยี่สิบสอง ผมก็ dnorm คือถ้า dnorm ผ่านค่าตัวแรกเข้าไปตัวเดียวนะครับ เครื่องจะหมายถึงว่า mean เท่ากับ ศูนย์ standard deviation เท่ากับ หนึ่ง นะฮะงั้นอันนี้ผมก็สร้างบรรทัดที่ ยี่สิบสอง ถัดมา ยี่สิบสาม นะครับ ผมจะสร้างตัวอีก curve หนึ่งนะครับ ก็คือบอกให้ mean เท่ากับ สอง standard deviation เท่ากับ หนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ mean เท่ากับ หนึ่ง standard deviation เท่ากับ สอง ดูนะครับ แล้วผมจะทำการ plot นะครับ เส้นทั้ง สาม ออกมานะครับ มาดูบรรทัดที่ ยี่สิบห้า ก่อนได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเส้นที่เป็นตัว normal distribution นะครับ ถัดมานะครับ ผมก็ plot ตัว x สอง เห็นไหมครับ คราวนี้ผมจะได้เส้นสีแดงขึ้นมานะครับ เส้นสีแดงนะครับ รูปทรงเหมือนกับเส้นสีน้ำเงินเลย เพียงแค่ว่าตัวกราฟนะครับ ถูกเลื่อนไปทางแกน x นะครับ ให้มามี mean ที่เท่ากับ สอง แทนที่จะ mean อยู่ที่เท่ากับ ศูนย์ อันนี้เดี๋ยวใส่ เอ บี line เข้าไปเล่นๆนะครับ แล้วก็ color เท่ากับตัว red แบบนี้ อ่า อันนี้อ๋อเดี๋ยวอันนี้เป็น blue ดีกว่านะครับ color เป็น blue เส้นนี้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ mean อยู่ที่สองให้ color เป็น red แบบนี้นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ สอง อันนี้รูปทรงเหมือนกันต่างกันที่ค่า mean ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ y สามเนี่ย mean เท่ากับ หนึ่ง แต่ว่า standard deviation เท่ากับ สอง แทน Control Enter Run ดู เห็นไหมครับ ผมจะได้ตัวสีเขียวอันนี้นะฮะ ผมสามารถใส่ตัวนี้เข้าไปได้ ตัวสีเขียวนะครับ มี mean เท่ากับ หนึ่ง อ่า นะ อันนี้ก็คือรูปของ normal distribution curve ที่มีค่า mean กับค่า standard deviation ที่แตกต่างกัน งั้นอันนี้ก็คือความหมายของตัว dnorm นะครับถัดมานะครับ ผมจะสร้างกราฟที่มีการพลอตพื้นที่ใต้ curve ให้ดู อันนี้ผมมาสร้างตัว x ใหม่นะครับ ก็บรรทัดที่ สามสิบสาม รันไป แล้วก็รัน สามสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็น curve ปกตินะครับ standard normal curve เนี่ย พอได้มาแล้วนะครับ ผมรันบรรทัดที่ สามสิบเก้า ก่อนนะครับ ให้ดูบรรทัดที่ สามสิบเก้า ผมจะได้กราฟ normal curve ออกมา แล้วก็คราวนี้ผมเติมตัว x สอง เข้าไปนะครับ x สอง เนี่ย อันนี้ผมจงใจให้มีค่าตั้งแต่ลบสี่จนถึง หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ สั่งรัน แล้ว y สอง ก็คำนวณนะครับ บรรทัดที่ สามสิบแปด แล้วผมก็พลอตบรรทัดที่ สี่สิบ คราวนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้นะครับ ผมสามารถใช้คำสั่งแบบนี้เนี่ย ตอนที่เราพลอตตัว x สอง y สอง เข้าไปนะครับ ผมบอก type เท่ากับ h นะครับ type เท่ากับ h นะครับ ก็คือจะทำเป็นแบบ histogram ก็คือพูดง่ายๆมีเส้นคล้ายๆเป็นแท่งนะครับ ออกมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตัว แอล ดับเบิลยู ดี ก็คือความหนานะครับ เท่ากับ สอง นะฮะ ผมสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ดูนะครับ ลองเป็น สี่ ดู plot นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้จะดูทึบๆละนะฮะ สีแทนหนึ่งก็คือออกส้มๆแบบนี้นะฮะ งั้นอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นสีทึบๆก็คือพื้นที่ใต้ curve นั่นเองนะครับ ถ้าเอาในแง่ตามทฤษฎีก็คืออย่างเช่นอันนี้นะครับ พื้นที่ใต้ curve นะครับ ตั้งแต่จุดปลายมาจนถึงจุดที่ตัว x เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก หรือว่าค่า z ในแง่ของ normal distribution เพราะฉะนั้นหากเราต้องการหาว่าพื้นที่ใต้ curve ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชัน pnorm แล้วก็ผ่านค่าจุดด้านนี้นะครับ สมมุติผมต้องการหาตั้งแต่ปลายมาถึงตรงนี้เนี่ย จุดด้านนี้นะครับ ก็คือจุดที่ตัว x หรือว่าตัว z มีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก ผมก็พิมพ์ pnorm หนึ่งจุดเก้าหก แบบนี้ สั่งรันบรรทัดที่ สี่สิบสอง ผมจะได้ออกมาว่าเป็นจุดเก้าเจ็ดห้า คือพูดง่ายๆ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง แต่ถ้าเราเอาถึงแค่ตรงนี้จะเท่ากับจุดเก้าเจ็ดห้า นะครับ อันนี้คือความหมายของตัว pnorm นะครับ หรือว่าถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับ pnorm จุดที่ x เป็น ศูนย์ สมมุตินะครับ เราจะต้องได้จุดห้าออกมา เห็นไหมครับ ได้ค่าจุดห้านะฮะ หากเราต้องการจะเรียนรู้ตัวสถิติ ผมแนะนำนะครับ โค้ดในบรรทัดที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เนี่ย ผมสมมุติว่าผมต้องการที่จะสร้างกราฟอันนี้นะครับ ให้บอก area นะครับ จากด้านปลายซ้ายมือมาจนถึงจุดที่ตัว z หรือว่า x นะครับ มีค่าเป็น ศูนย์ ผมก็สามารถทำแบบบรรทัดที่ สี่สิบห้า ได้นะครับ รันบรรทัดที่ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัว xy อันนี้นะครับ คือผมเอาค่า xy จากตัวตรงนี้นะครับ ผมทำให้ดูตรงนี้ใหม่ดีกว่านะครับ copy code ลงมา อ่า แล้วก็รันใหม่เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ plot ตัวนี้เราก็ได้ normal curve นะครับ แต่คราวนี้ผมต้องการไฮไลท์นะครับ ผมก็ตั้งแต่ลบสี่จนถึงค่า z ที่เรากำหนดตรงนี้เป็น x สอง แล้วคำนวณค่า y สอง แล้วก็ plot นะครับ ผมจะได้เป็นพื้นที่ออกมา ตั้งแต่ลบ infinity จนถึง ศูนย์ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นที่ใต้ curve คราวนี้มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือตัว qnorm เนี่ยจะเป็นตัว inverse ของตัว pnorm นะครับ อย่างเช่น pnorm ที่ ศูนย์ ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ห้าสิบสี่ เนี่ยมันก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ p ก็คือตัวพื้นที่นะครับ cumulative พื้นที่ใต้ curve เนี่ย ส่วนตัว q ถ้าผมบอกว่า q ที่จุดห้า หมายความว่าผมต้องการหาจุดนะครับของ x หรือว่าตัว z เนี่ยที่จะทำให้พื้นที่ใต้ curve นะครับ นับตั้งแต่ปลายด้านซ้ายนะครับ ได้เท่ากับจุดห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นรันบรรทัดที่ ห้าสิบห้า ก็คือจุดที่ ศูนย์ ถูกไหมครับ หรือว่าผมบอกว่าตรงนี้นะครับ pnorm ลบ หนึ่งจุดเก้าหก ถ่ายได้ไหมครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองใช่ไหมครับ pnorm ลบ หนึ่งจุดเก้าหก ก็คือพื้นที่ปลายติ่งตรงนี้นะครับ ถ้าผมแก้ตรงนี้นะครับ เป็นลบ หนึ่งจุดเก้าหก แล้วผมรันโค้ดพวกนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวดูรูปกราฟ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือความหมายของ pnorm ที่ลบ หนึ่งจุดเก้าหก เราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ออกมานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมีพื้นที่เท่ากับจุดศูนย์สองห้าหรือว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นอย่างที่บอกนะครับ qnorm เป็น inverse ของ pnorm เพราะฉะนั้นถ้าผมพิมพ์แบบบรรทัดที่ ห้าสิบแปด นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ได้ออกมาเป็นลบ หนึ่งจุดเก้าหก นั่นเองนะฮะ ตัว pnorm กับ qnorm นะครับ เราจะมีตัว parameter อีกอันหนึ่งเรียกว่า lower tail นะครับ ว่าจะเป็น true หรือ false โดยปกติ lower tail จะเป็น true ความหมายเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าเป็น true เนี่ยให้นับจาก lower tail ก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยมาจนถึงจุดที่ตัว z เป็นค่าที่กำหนดนะฮะ อย่างเช่นบรรทัดที่ หกสิบ ถ้าผมทำแบบปกตินะครับ อันนี้เนี่ยค่า p จะได้เป็นจุดเก้าเจ็ดห้านะครับ ก็คือจากจุดนี้มาจนถึงประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก ตรงนี้พื้นที่ใต้ curve เป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าผมบอก lower tail เท่ากับ false นะครับ มาดูนะครับบรรทัดที่ หกสิบเอ็ด ตัว p upper นะครับ จะเหลือเป็นจุดศูนย์สองสี่ ความหมายเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้า lower tail เท่ากับ false เนี่ย เครื่องจะนับว่าจากจุด หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ ตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับ จะมีพื้นที่ใต้ curve อยู่ที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความหมายของ lower tail นะครับ ส่วนตัว qnorm ก็เหมือนกันนะครับ qnorm ถ้าผมเอา qnorm ของตัว p นะครับ คือ ตัวจุดเก้าเจ็ดห้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะได้เป็น หนึ่งจุดเก้าหก บอกแล้วมันคือ inverse กัน เห็นไหมครับ แล้วถ้าผมรันบรรทัดที่ หกสิบสี่ นะครับ ว่าเป็น lower tail จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือจากจุดที่ลบ หนึ่งจุดเก้าหก ไปทางขวาเรื่อยๆนะครับ นี่คือความหมายของตัว อันนี้นะครับ คราวนี้ถ้ามาดูในรูปแบบของกราฟแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมให้ค่า z เป็น หนึ่งจุดเก้าหก แล้วก็รันตัว pnorm ตรงนี้ดูนะครับ เพื่อดูค่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็พลอตตัว standard normal distribution ออกมา แล้วคราวนี้นะครับ ผมบอกว่า เริ่มจาก z ไปจนถึงปลายนะครับ พอบอกว่าตรงนี้ lower tail เป็น false เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้นะครับ พื้นที่ดูตอนที่ผมทำ x สอง y สอง แล้วก็ plot นะฮะ อันนี้คือความหมายว่า lower tail เท่ากับ false ก็คือจากจุดนี้ไปจนถึงบวก infinity นะครับ เราหาพื้นที่อันนี้ก็คือ pnorm แบบที่เป็น lower tail เท่ากับ false นะฮะ อ่ะคราวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ rnorm นี่นะครับ เป็นตัวฟังก์ชันที่จะใช้ random ข้อมูล ที่จะให้มีตัวการแจกแจงเป็นแบบ normal นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมให้ค่า n เป็น หมื่น นะครับ แล้วตัว s นะครับผมรันว่า rnorm rnorm นะครับก็เหมือนกับตัว dpq norm นะครับ ก็คือถ้า rnorm แบบที่ไม่บอกว่า mean เท่าไหร่ standard deviation เท่าไหร่ มันจะถือว่าเป็น standard normal distribution คือ mean เท่ากับศูนย์ เอส ดี เท่ากับหนึ่งนะฮะ ดูนะครับ ถ้าผมสุ่มตัวเลข sample เยอะๆ แล้วผมหาค่า mean ของตัว s นะครับ ตรงนี้เนี่ยบรรทัดที่ เจ็ดสิบ แปด ดูนะฮะ mean ของตัว S นะครับ ก็แทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ อันนี้คือจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ส่วน standard deviation นะครับ ค่าจะต้องเข้าใกล้ หนึ่ง เห็นไหมครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด งั้นมันขึ้นอยู่กับว่ายิ่งถ้าเราเปลี่ยนค่า n ให้ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอันนี้ถ้าผมเปลี่ยน n เป็นแสนหนึ่งนะครับ รันใหม่นะครับ มาดู s.mean เห็นไหมครับ คราวนี้ก็จะ mean ก็จะเข้าใกล้ศูนย์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ standard deviation ก็เข้าใกล้ หนึ่ง ขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับอ่านะครับ คราวนี้หากผมต้องการใช้ rnorm นะครับในการสร้างตัว random number โดยกำหนด mean กับ standard deviation ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ อย่างเช่นบรรทัดที่ แปดสิบสาม ผมบอกค่า n นะครับ จะสุ่มตัวเลขกี่ตัว แล้วก็มี mean อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ standard deviation เท่ากับหกนะครับ ผมรันบรรทัดนี่เลย แปดสิบสามถึงแปดสิบแปด รันดูนะครับ แล้วกลับมาดูนะครับ ค่า s.mean กับค่า s.sd เนี่ยเห็นไหมครับ ใกล้เคียงกับตัว mean กับ sd ที่เรากำหนดเลย หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้า กับอันนี้ หก ก็เป็น หกจุดศูนย์หนึ่ง แล้วผมสามารถใช้คำสั่ง histogram ได้นะครับ อย่างเช่นบรรทัดที่ แปดสิบเก้า เนี่ย รันนะครับ อันนี้คือการแจกแจงนะครับ ข้อมูลส่วนสูงนะครับ หรือว่าผมจะตกแต่งอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ก็ histogram แล้วก็บอก break ให้ตัวเนี่ยแต่ละแท่งนะครับ มีจำนวนแท่งมากขึ้นคือให้มี ห้าสิบ แท่ง แล้วก็ใส่ title เข้าไปด้วยนะฮะ ผมก็รันบรรทัดนี้ได้ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นออกมาเป็นรูปแบบ bell curve มากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้บรรทัดที่ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยสอง เป็นโค้ดที่ผมเขียนการพอตกราฟนะครับ โดยที่เปลี่ยนค่า n ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เห็นว่าค่า n มีผลยังไงนะครับ ต่อตัว histogram ของเรานะครับ ผมรันอันนี้ โดยที่ค่า n เป็น ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งแสน นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่า เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ายิ่ง n นะครับ มากขึ้นเท่าไหร่ ตัวค่าที่ได้ออกมาก็จะมีการกระจายตัวแบบ normal distribution มากขึ้นเท่านั้น อย่างเช่นอันนี้ n เป็นแสน เห็นไหมครับ เริ่มเห็นเป็น bell curve เลยนะครับ เอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการใช้ฟังก์ชันในกลุ่มของ normal distribution วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ